ครับสวัสดีครับผม อยู่กับผมหนุ่ม Excavator ครับ มาดู ฟอร์ดครับนี่ นิวฮอลแลนด์ 6610ครับนี่ โอ้ ของแท้ครับ รุ่นนี้นี่ ไม่ต้องห่วงครับความถึกความทนครับนี่ ทนไม้ทนมือ ทนทุกอย่างครับนี่ โอ้แกรับจ้างไถครับไร่ละ250หน้าให้น้อยๆครับ แล้วว่าเป็นแล้วอ่ะ ไปเลี้ยวดูพอนะ นี่ครับ หว่านข้าวเรียบร้อยครับเนี่ยโอ้ ลงคาดให้เรียบร้อยครับ ไม่มีการเลี้ยวครับนี่ ถอยเอาอย่างเดียว แข็งมากครับรถรุ่นนี้หายากแล้วครับสภาพที่สมบูรณ์ครับนี่ ส่วนมากจะอุปกรณ์ไม่ครบ หรือว่าเยอะหมดแล้วครับนี่ ไม่ต้องเอาลงลึกครับเพราะว่าหว่านข้าวครับ ลงลึกเดี๋ยวข้าวไม่เกิด บางคนว่าเอ๊ะทำไมไถตื้นครับเนี่ย เจ้าของบอกให้เอาลงแค่นี้ครับ กลัวข้าวไม่เกิด ปัจจุบันราคาอยู่เท่าไหร่ครับรถรุ่นนี้ครับเนี่ยเพลาเดียวครับเนี่ย เพลาเดียวรับจ้างไถไร่ละ250ลงคาดให้พร้อมครับเนี่ย ถามเจ้าของบอกขายไหมครับนี่ไม่ขายครับ ใช้งานดีครับนี่ วันหนึ่งจะบอกว่าถ้าออกแต่เช้าครับ30 ไร่ครับนี่ 30 ไร่ไร่ละ250โอ้ไม่ธรรมดาครับวันหนึ่งครับ ขี้เกียจเลี้ยวครับนี่ ถอยเอาเลยครับใกล้ๆ รุ่นนี้นี่ทนไม้ทนมือทนตีน ขาสั้นขับไม่ได้ครับฟอร์ด โอ้แกไปเปลี่ยนยางมาใหม่ครับ ยางสวยครับนี่ คู่ละ30,000นี่ครับเสียงจะไม่เหมือนใครครับนี่ คูโบต้ามาไถใกล้ไม่ได้ยินครับนี่ สภาพสมบูรณ์มากครับคันนี้ครับ6610ครับไม่ใช่เสื้อลายครับนี่ ทุกวันนี้จะไม่ค่อยได้เห็นแล้วครับฟอร์ดเพราะว่า รถคูโบต้าเยอะครับ นี่ครับวางหางนิดเดียวครับนี่ไปสบายๆครับนี่ เนาะ ลุงจะเลี้ยวไปทางไหนครับ ดูครับ เทคนิคใครเทคนิคมันครับการไถ โอ้ยางสวยมากครับยางเต็มครับ วิ่งแรงไม่ได้ครับ นาเล็ก ไปหน้าหน่อยพี่น้อง โอ้โครงหางโครงอะไรยังดีทุกอย่างครับเนี่ย เสื้อแห้งปั๊มแห้งเครื่องแห้งครับ นี่ครับ ปลายฟอร์ดครับ นี่ สัญชาติอังกฤษ มาอยู่ที่ไทยนี่ใช้ยันลูกบวชครับ นี่ครับ โอ้ผานแกก็จะหมดแล้ว พอดีกับหมดหน้าไถครับเนี่ย คนชอบฟอร์ดก็ ชอบครับคนชอบคูโบต้าก็ชอบครับ แต่ว่าส่วนผมนี่ชอบฟอร์ดครับ ไถเร็วครับ ไถเร็วแรงสั่งได้ครับเวลาปรับนานี่แป๊บเดียวครับนี่ หาดูยากครับแถวนี้ครับ รับจ้างไถ ไร่ละ250โอ้ดินซุ่มเป็นเขาเกิดดีพี่น้องดินทรายครับ เสียงไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนครับนี่ โอ้สภาพสมบูรณ์มากครับ แสดงว่าเจ้าของนี่รักษารถดีมากครับนี่ หญ้าไว้ไหมหลายทางหลายเนี่ยสิ โอ้ เสือไม่ใช่เสือ โอ้มาหาเจ้าของบ่นี่ หมาจอกหมาจอก หมาจอกครับนี่มาอังใดบ่นี่โอ้ ไถไม่ถึง10 นาทีครับนี่จะเสร็จแล้วครับนี่ ประมาณหนึ่งงาน เสร็จครับ10 นาที เรียบร้อย เรียบร้อยครับเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผม YouTube หนุ่ม Excavator ครับ หรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจหนุ่ม Excavator ครับผม สำหรับคลิปนี้ลากันที่เจ้า6610ครับ New Holland รถไถสัญชาติอังกฤษครับนี่ สภาพอย่างนี้ใช้ยันลูกบวชครับนี่ เรียบร้อยครับ